ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน งานสมดุล อนาคตสดใส ผู้ใหญ่ชี้โอกาสก้าวหน้า ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า มีเวลาทำงานเสริม เพื่อนร่วมงานดี ลูกน้องมีลับลมคมใน โชคลาภไม่เด่น แต่ถ้ามีปัญหาอะไรจะมีคนช่วย ชีวิตชิลๆ ปล่อยวางได้หลายอย่าง อยู่อย่างพอเพียง สุขภาพแข็งแรง ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนเข้าหาเยอะ แต่ไม่รีบ ค่อยๆดูให้ถ้วนถี่ แต่ไม่คุยซ้อน คบเป็นเพื่อนหมด ไม่ให้ความหวังใครเกินไป โสดได้ไม่ติด คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ขอพักแต่ไม่ได้เลิกคุย แค่ห่างๆกันหน่อย จะได้มีเวลาคิดทบทวน ว่าจะไปต่อกันยังไง หรือพอแล้วดี คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆ แต่ไม่อยากทะเลาะ เงียบทั้งคู่ แล้วหันไปคิดทบทวน ว่ายังอยากมีกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน ปี 2568 กับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้น โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ
ท่านที่ไม่ทราบลัคนาเพราะไม่ทราบเวลาเกิดคุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะราศีเนี่ยเอาแค่วันเดือนเกิดนะคะ ก็สามารถที่จะทราบราศีแล้วค่ะ แต่ถ้าคุณทราบลัคนาอันนี้ก็สามารถดูได้ทั้งดวงประจำราศีแล้วก็ดวงประจำลัคนาทั้ง2คลิปเลย ดูประกอบกันก็จะได้รับรายละเอียดเยอะขึ้นค่ะ ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ดูจากราศีเป็นหลักก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็คงจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับคนที่ดูจากลัคนาด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดนะคะอยู่ใน LINE ค่ะ สามารถทัก LINE มาอ่านรายละเอียดกันได้ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ใต้คลิปค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานก่อนเลยนะคะไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเนื้องาน ได้ไพ่พระแปลว่าการงานในช่วงเดือนนี้เนี่ยราบรื่นทีเดียว อุปสรรคปัญหาไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีงานเร่งงานด่วนเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะกับช่วงนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีเหตุที่ทำให้การงานอาจจะเชื่องช้า แต่ว่าไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรที่แก้ไขไม่ได้หรือว่าแก้ไขยากจนเกินไป ดังนั้นงานเร่งงานด่วนเนี่ยจะไม่ได้เหมาะกับไพ่พระ ไพ่พระเนี่ยคือทำงานละเอียดมากเลย ช่วงนี้จะได้งานที่ละเอียดนะคะ ต้องไม่เร่งต้องไม่ด่วนเนี่ยสามารถทำได้ดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมชมชอบ ได้รับความนับถือจากผู้คนรอบข้างด้วย เวลาที่ตำแหน่งเนื้องานได้ไพ่พระแบบนี้ แปลว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถ มีประสบการณ์ทำให้คนรอบข้างเนี่ยเขายอมรับนับถือ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่ได้ไพ่ของความสมดุล ผู้ใหญ่ในที่นี้ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในองค์กรก็แปลว่าเป็นเจ้านาย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการ ผู้ใหญ่ก็คือลูกค้าผู้ว่าจ้าง ผู้มีอุปการะคุณนะคะ หรือว่าเป็นผู้มีอำนาจเหนือกว่าคุณนั่นแหละค่ะในการทำงานเนี่ยได้ไพ่แห่งความสมดุลแบบนี้ก็แปลว่าการงานเนี่ยมันไม่ได้หนักอยู่ที่คุณจนเกินไป มันมีการแบ่งงานที่เท่าเทียม ลูกค้าเข้ามาก็ไม่ได้ถาโถมเข้ามาจนเกินไป คือเข้ามาแบบเฉลี่ยเฉลี่ยคืองานเต็มไม้เต็มมือ แต่ว่าไม่ใช่ว่าบางช่วงก็ว่างเชียว บางช่วงก็เหนื่อยเชียวหนักเชียวนะมันจะเข้ามาแบบเฉลี่ยเฉลี่ยเข้ามาแบบว่าเรารับมือไหวไม่ได้หนักเกินไปไม่ได้เบาเกินไป ตรงนี้มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันมีความมั่นคงในหน้าที่การงาน คือมันเข้ามาแบบเรื่อยๆ แต่ว่ามันเข้ามาแบบไม่หยุดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ด้วย เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ของความเมตตา คือไพ่ของการทำบุญนะมีโอกาสที่อาจจะได้ไปทำบุญร่วมกับเจ้านายร่วมกับลูกค้าผู้ว่าจ้างนะคะ แล้วก็พวกเขาก็เมตตาเอ็นดูคุณ ดังนั้นถึงแม้ว่านะถ้าเกิดว่าคุณได้งานเร่งงานด่วนจริงๆเนี่ยแล้วก็คุณอาจจะทำไม่ทันเพราะว่าคุณทำงานละเอียด แล้วก็อาจจะต้องตรวจทานหลาย ๆ ครั้ง จนทำให้งานมันอาจจะไม่สามารถเร่งด่วนได้ คุณสามารถไปต่อรองกับผู้ใหญ่เจ้านายลูกค้าได้นะคะ ว่าขอให้ไม่ต้องเร่งขนาดนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนะคะ ดีเลยได้ไพ่เดอะซันเลยแปลว่าสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันดีนะสำหรับคนที่มีเพื่อนร่วมงาน ถ้าเกิดว่าคุณทำงานคนเดียวก็ผ่านไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีหุ้นส่วนนะคะไพ่ใบนี้ก็ยังบอกอีกด้วยว่าหุ้นส่วนก็ขยันขันแข็งดีมาก แล้วก็มองเห็นอนาคตชัดเจนเลยว่าเราจะดำเนินงานกันไปสู่ในจุดที่จะทำให้พัฒนาองค์กรของเราได้อย่างไรนะคะ หรือว่าพัฒนากิจการการงานของเราได้อย่างไร มองดูอนาคตสดใสเลย แล้วก็ด้วยความที่ไพ่ผู้ใหญ่เนี่ยได้ไพ่ของการให้โอกาสด้วยนะคะ ก็คือให้โอกาสทุกคนเท่าเทียมนะ ตัวคุณเองเนี่ยก็ได้โอกาสพอๆกับเพื่อนนะคะ ร่วมงานนะ แต่ว่าดูว่าเพื่อนร่วมงานน่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะสนับสนุนคุณ อยากให้คุณเติบโตก้าวหน้า ก็คือถือว่ามีคู่แข่งน้อยค่ะ แต่ว่าในตำแหน่งของลูกน้องนี่สิบางทีถ้าจะมีคู่แข่งอาจจะเป็นลูกน้องมากกว่าที่จะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ลูกน้องดูมีลับลมคมในไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความอึมครึม หรือบางทีอาจจะไม่ได้ลับลมคมในในแง่ที่อยากจะเลื่อยขาเก้าอี้คุณก็ได้ แต่มีความอึมครึม อาจจะมีปัญหามีความหมองหม่นมองเศร้าปัญหาส่วนตัวของเขาเองก็ได้ทำให้ทำงานแล้วบางทีมันเหมือนว่าทำเรื่อยๆเอื่อยๆสังกตาย ซึ่งจริงๆแล้วเดือนนี้คุณก็ไม่ได้จะรีบเร่งอะไรเท่าไหร่แต่บางทีการที่คุณไม่ได้รีบเร่งเนี่ยลูกน้องยิ่งช้าเข้าไปใหญ่อย่างไรก็ตามคุณได้ไพ่พระซึ่งเป็นไพ่ใหญ่นะคะ ลูกน้องได้ไพ่ราชินีเป็นไพ่ที่เล็กกว่า แปลว่าถึงแม้จะมีลูกน้องบางคนที่ดูลับๆล่อๆลับลมคมในดูเหมือนว่าจะคดโกงอะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณจะสามารถควบคุม control จัดการได้ แล้วพอคุณได้ไพ่พระเนี่ยไม่มีใครมาทำอะไรที่ผิดศีลธรรมผิดกฎอะไรต่อคุณได้ คุณจะจับได้หมด คุณจะรู้หมดค่ะ มาต่อกันที่ดวงการเงินนะคะไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเงินเข้าไพ่ใบนี้คือความมั่นคงค่ะดังนั้นการเงินเนี่ยมั่นคงดีเข้ามาเนี่ยไม่ขาดสายแล้วก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้เงินเสริมได้เงินเพิ่มด้วยในเมื่อการงานของคุณเนี่ยราบรื่นแล้วก็ปรับสมดุลทางด้านการงานได้ดีก็เลยทำให้คุณมีเวลาเหลือที่จะไปทำงานเสริมใครก็ตามที่ยังไม่มีงานเสริมเนี่ยหาเลยนะคะมีโอกาสที่จะหาได้แล้วก็สร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มได้ใครก็ตามที่มีงานเสริมอยู่แล้วงานเสริมของคุณก็สร้างเงินสร้างรายได้ได้ดีเผลอๆอาจจะมีงานเสริมเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยและไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ที่บอกว่าคุณลงทุนลงแรงอะไรไปเนี่ยคุณจะได้กลับมาแบบสมกับที่คุณลงทุนลงแรงไปก็คือคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากค่ะ ต่อมาเป็นตำแหน่งของรายจ่ายได้ไพ่เด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ของคนที่คิดวางแผนเรื่องการเงินได้ดีดังนั้นรายจ่ายไม่ได้มีอะไรที่น่าปวดหัวนะคะในช่วงเดือนนี้รายจ่ายก็เป็นรายจ่ายตามปกติไปไม่ได้มีพวกข่าวของแตกหักเสียหายอะไรที่ทำให้เราต้องหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจในเรื่องของรายจ่ายและถ้าเกิดว่าคุณจะจ่ายในช่วงเดือนนี้เนี่ยไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของการลงทุนมันจะเป็นการจ่ายเพื่อการลงทุนไม่ใช่จ่ายแล้วเสียไปเลยไม่ใช่จ่ายเพื่อซื้อของอะไรสุรุ่ยสุร่ายแต่เป็นการลงทุนเพื่อหวังผลตอบแทนเพื่อหวังผลกำไรนะคะก็คือการเก็งกำไรนั่นเองอาจจะเอาไปซื้อทองซื้อหุ้นนะหรือไปลงทุนในรูปแบบต่างๆกองทุนก็ได้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นการลงทุนที่ดีช่วงเวลานี้เนี่ยคุณมีวิสัยทัศน์ดีในเรื่องของการจัดการด้านการเงินด้วยลงทุนในช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของโชคลาภไพ่ใบนี้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของถูกหวยรวยเบอร์นะคะแต่ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของปัญหาที่คลี่คลายเป็นเรื่องของการที่ปลงปล่อยวางแล้วก็มีตัวช่วยดังนั้นก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีตัวช่วยที่ทำให้ปัญหาคลี่คลายไปแล้วก็เดือนนี้ค่อนข้างจะมีชีวิตที่ราบรื่นนะคะดังนั้นปัญหาต่างๆเนี่ยดูว่าคุณเอาอยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะปล่อยวางกับหลายๆปัญหาด้วยซ้ำบางปัญหาบางอย่างคุณแก้ได้คุณได้แก้ไปแล้วแล้วก็กับการที่คุณได้ไพ่พระถ้าปัญหามันจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ถ้ามีก็น้อยนะคะแต่ถ้ามีคุณก็จะใช้สติปัญญาของคุณตามลักษณะที่ได้ไพ่พระนั่นแหละในการแก้ไขปัญหาก็จะไม่ได้รู้สึกว่ากระโตกกระตากตื่นเต้นอะไรมากมายกับปัญหาที่เข้ามาและสามารถที่จะแก้ได้แต่ปัญหาบางปัญหาเป็นปัญหาที่เหนือการควบคุมเหนือกับการที่คุณจะสามารถจะไปแก้อะไรได้คุณก็ปล่อยวางได้ไม่ได้มีความทุกข์อะไรกับปัญหาอันนี้คือโชคลาภของคุณโชคลาภจะเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าคือเรารู้สึกปล่อยวางนะกับอะไรก็ตามที่มันเข้ามากระทบเรานะคะแล้วเราก็สามารถที่จะควบคุมจัดการได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นปัญหาที่เราควบคุมจัดการไม่ได้จริงๆมันก็จะมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยค่ะ และไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะแล้วก็เป็นไพ่ความรู้สึกนึกคิดของคุณที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินการดำเนินชีวิตแล้วก็สุขภาพด้วยเนี่ยได้ไพ่ดีได้ไพ่ The World The World นี่คือสุขภาพแข็งแรงดีสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไร ไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่ของการที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาเยอะนะคะ ชีวิตมีบทเรียนมาเยอะ บางทีก็เคยตกต่ำกว่านี้ บางทีก็เคยสูงกว่านี้ ตอนนี้มันอยู่ในระดับกลางๆนะคะ แต่พอคุณได้ไพ่พระได้ไพ่ปลงปล่อยวางได้ไพ่ The World นั่นแปลว่าอยู่ในระดับนี้คุณค่อนข้างจะมีความสุขพออกพอใจ คุณมองเห็นอนาคตว่ามันสดใส จากการที่คุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีหุ้นส่วนที่ดี มีเจ้านายที่ดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยอนาคตเบื้องหน้ามันก็มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณอยู่กับปัจจุบันมากกว่า ปัจจุบันอาจจะยังไม่ได้เติบโตก้าวหน้าอะไร แต่อย่างน้อยก็เป็นที่ยอมรับนับถือกับผู้คนที่รอบข้างคุณ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า ในเรื่องของโชคลาภก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ดังนั้นชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสบายอกสบายใจปลงปล่อยวางอยู่อย่างพอเพียงค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เดือนนี้เนี่ยคุณได้ไพ่ของความสงบปลงปล่อยวางค่อนข้างเยอะ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็มีไพ่พระขึ้นนะในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีไพ่พระนะคะในเรื่องของการเงินก็ยังมีไพ่ของการปลงปล่อยวางนะ ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยคุณอยู่แบบค่อนข้างที่จะปล่อยวางชิลๆในรูปแบบของการที่อะไรก็ตามที่เข้ามากระทบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินหรือว่าเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคุณไม่ให้มันกระทบกับคุณมากนักอะค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่กลางๆไม่ได้มีความสุขมากจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่เรียกว่ามีความทุกข์สำหรับคนโสดสนิทไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่7ถ้วยนะคะแปลว่าคนโสดสนิทเนี่ยเนื้อหอมมากๆเลยมีคนเข้ามามากมายมีคนเข้าหาเยอะแต่พอไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่พระก็แปลว่าคุณไม่รีบนะในเรื่องของความรักถ้าได้ไพ่พระก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่แต่มันก็ดีในแง่ที่มีสตินะแล้วก็ดีในแง่ที่รู้จักที่จะมีศีลธรรมดังนั้นถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาเยอะแล้วไม่มีไพ่พระมากำกับไว้มีโอกาสที่คุณจะคุยซับคุยซ้อนคุยไปเยอะแยะนะคะซึ่งมันสร้างเศษของกรรมเพราะว่าการที่เราคุยซ้อนไปเรื่อยๆหลายๆคนเนี่ยมันทำให้คนเขาคาดหวังนะเราไม่รู้ว่าใครเขาคาดหวังเราขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปชอบเขามากมายอะไรแล้วก็อยากที่จะมีตัวเลือกเยอะๆก็เลยคุยกับเขาไปซะทั่วเลยนะคะมีชาวสิงห์นะคะมาดูดวงแล้วก็บอกว่าคุยกับ2คนนะคะคนนึงเนี่ยเป็นแฟนอีกแต่ว่าเขาไม่ขอแต่งงานสักทีส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็เข้ามานะแล้วบอกถึงเป็นแฟนถ้ายังไม่ได้ขอแต่งงานเนี่ยเราก็ไปคุยกับอีกคนนึงไม่ได้เราก็ต้องคุยกับแฟนให้ชัดเจนว่าถ้าคือจะไม่ได้แต่งงานกับฉันงั้นฉันเลิกนะฉันจะได้ไปคุยกับคนใหม่แต่เขาก็บอกว่าไอ้คนใหม่ที่เข้ามาก็ยังไม่ได้ดูว่าจะแน่ใจว่าเขาก็จะขอเราแต่งงานเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้มันคือการเห็นแก่ตัวนะซึ่งพอเราอธิบายไปเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็บอกเอาเราเขาก็มีทางเลือกซึ่งตรงเนี้ยเราก็ไม่คุยแล้วเราก็แค่บอกว่าแจ้งไปแล้วนะคะว่าหมอเกตไม่รับดูเรื่องผิดศีลธรรมดังนั้นคบซ้อนคุยซ้อนไม่รับดูนะดูได้เฉพาะความสัมพันธ์กับคนที่เป็นแฟนจริงๆเท่านั้นคนที่เพิ่งเข้ามาคุยไม่รับนะคะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะว่ามันมีชาวสิงห์นะคะสถานการณ์ที่คุยซ้อนอยู่แล้วว่าดวงความรักส่วนใหญ่ของคนที่ทำแบบนี้ส่วนใหญ่ดวงความรักไม่ดีดวงความรักเสียจากพื้นดวงเลยนะคะ ทีนี้มาต่อกันที่คนโสดสนิทในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะกระทำนะคะรักซ้อนคุยซ้อนแต่ไม่ทำเพราะว่าไพ่พระกำกับเอาไว้ยกเว้นพื้นฐานแล้วเป็นคนเจ้าชู้มากๆจริงๆก็อาจจะทำก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพื้นฐานแล้วไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อะไรจะมีอะไรมาสะกิดเตือนใจว่าเราไม่คุยซับคุยซ้อนหรอกคุยทุกคนให้เป็นเพื่อนไปหมดพอไม่ให้ความหวังใครจนเกินไปโสดได้ไม่ติดนะคะซึ่งตรงนี้นี่แหละก็ทำให้คุณยิ่งมีเสน่ห์เข้าไปใหญ่เลยคนก็จะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยจีบยากน่าจีบนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังดูว่าคุณก็ยังไม่ได้มีสถานะอะไรกับใครนะแต่ว่าก็ไม่เหงาหรอกก็มีคนเข้ามาคุยๆเรื่อยๆมีเพื่อนเยอะค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะดูว่าสถานการณ์เนี่ยมันลักกระปิดลักกระเปิดนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่มาแบบไม่สม่ำเสมอด้วยไพ่สี่ดาบก็คือสี่ดาบมันเหมือนกับเส้นประนะคะมาหายมาหายนะดังนั้นความสัมพันธ์ดูว่าอาจจะมีการขอพักแต่ว่าไม่ได้มีการเลิกคุยอาจจะแค่เว้นวรรคบางช่วงบางตอนนะคะไม่ได้สม่ำเสมอเท่าไหร่นะแค่ห่างๆกันหน่อยแต่ว่าก็ยังคุยกันอยู่ยังติดต่อกันได้ไม่ได้ดูว่าทะเลาะกันด้วยแต่อาจจะขอเวลาเพื่อคิดทบทวนก็ได้ก่อนหน้านี้มันอาจจะเคยมีปัญหาอะไรกันมาหรือมันถึงจุดที่มันเกือบจะอิ่มตัวแล้วคือมันหาจุดที่จะพัฒนาอะไรก็ไม่ได้สักทีก็เลยต้องขอคิดทบทวนหน่อยว่าจะไปต่อกันยังไงไปต่อกันแบบนี้บางทีมันก็เอื่อยๆจนเกินไปบางทีมีก็เหมือนไม่มีแล้วนะคะมีคนคุยก็เหมือนไม่มีเหมือนเพื่อนไปแล้วเนี่ยด้วยไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่พระเนี่ยนะคะดังนั้นถ้าเกิดไปต่อในลักษณะนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าต่อไปเนี่ยมันก็คงกลายเป็นเพื่อนแหละคงไม่พัฒนาแต่ถ้าเกิดจะพัฒนาเนี่ยมันจะพัฒนาด้วยจุดไหนอะไรอย่างไรปัญหาที่เผชิญอยู่ที่ทำให้พัฒนาไม่ได้เนี่ยจะแก้ไขได้ไหมก็ต้องมาคิดทบทวนคุยกันซึ่งจริงๆบางทีคุณทั้งคู่อาจจะเคยคุยกันในเรื่องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันมาแล้วตอนนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของคุณทั้งคู่ที่จะมานั่งคุยกันถกกันอีกรอบแต่เป็นเรื่องที่อาจจะแยกกันไปคนละมุมนะแล้วเราทบทวนเรื่องความรักทบทวนว่ายังต้องการกันและกันอยู่ไหมนะลองห่างๆกันสักพักแต่ก็ไม่ได้ว่าตัดขาดกันไปเลยเพื่อดูว่าถ้ายังต้องการกันต่อเนี่ยเราอาจจะต้องมาคุยมาคิดกันในเบื้องหน้าว่าแล้วเราจะพัฒนากันได้อย่างไร สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะได้ไพ่ของปัญหาเดิมๆแล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความเบื่อหน่ายด้วยดังนั้นนะคุณทั้งคู่น่าจะมีปัญหาอะไรกันมาที่มันคาราคาซังนะคะแล้วก็เบื่อหน่ายกับปัญหาเดิมๆนั้นๆอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขุดปัญหานั้นๆขึ้นมานะขุดมาแล้วมันก็ไม่จบเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะเป็นปัญหาที่เคยผ่านมาแล้วด้วยแล้วก็อาจจะเคยขุดหลุมฝังมันไปนะแล้วตอนนี้ก็มีขุดมันขึ้นมาใหม่ทำให้มีความเบื่อหน่ายเอือมระอาอย่างไรก็ตามไม่อยากทะเลาะค่ะถ้าได้ไพ่พระแบบนี้แปลว่าขุดขึ้นมาแล้วอาจจะเกือบจะทะเลาะแต่ไม่เอาหยุดยั้งไว้ดีกว่ามีสติมากพอที่จะเตือนใจด้วยกันทั้งคู่ว่าเราอย่ามาทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆแบบนี้อีกเลยก็เลยเลือกที่จะเงียบด้วยกันทั้งคู่นะแล้วก็จบด้วยไพ่ของการหันไปคิดทบทวนทีนี้ปัญหานี้เนี่ยถ้ามันรบกวนจิตใจมาโดยตลอดแล้วก็มันวนกลับมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยบางทีก็อาจจะคิดทบทวนเหมือนกันว่าเรายังอยากมีกันและกันอยู่ไหมเพราะปัญหาเนี้ยดูเหมือนว่ามันจะแก้ไม่ได้แต่ถ้าคุณทั้งคู่รักกันมากพอ ปัญหาเนี้ยมันจะเป็นปัญหาที่คุณทั้งคู่มองว่ามันแก้ไม่ได้แล้วล่ะ แล้วเราก็คงจะไม่ต้อง bring up มันขึ้นมา เพื่อที่จะเอามันมาถกมาเถียงกันใหม่แล้วล่ะ เราขุดหลุมฝังมันไปเลย แล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันดีกว่า แต่ช่วงเวลานี้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเราจะอยู่กับปัญหาดี หรือว่าเราจะเลิกอยู่กับคนคนนี้ดี เป็นช่วงเวลาคิดทบทวนอยู่ค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ Meb eBook สามารถเข้าไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียง เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียน สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ